ด่วนนายกเคาะแล้ว เงินดิจิทัล 10,000 บาท กฎเกณฑ์ผู้ได้รับสิทธิ เงื่อนไขซื้ออะไรได้และซื้อไม่ได้ ขอบเขตการใช้สิทธิ เริ่มใช้สิทธิวันไหนดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ นายกแถลงรายละเอียดนโยบาย โครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นายกเศรษฐาเป็นประธานแถลงข่าวรายละเอียด โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตโครงการดังกล่าวจะเติมเงินลงไปในระบบเศรษฐกิจรวม 6 แสนล้านบาท ซึ่งจะอยู่ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 5 แสนล้านบาทครอบคลุม 50 ล้านคน และอีก 1 แสนล้านบาทใช้ในกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน สำหรับเงื่อนไขของโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทมีดังนี้ 1. ให้คนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ที่มีรายได้ไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือน และมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท 2. กรณีถ้ารายได้เกิน 70,000 บาท แต่มีเงินฝากน้อยกว่า 500,000 บาทจะไม่ได้รับสิทธิ หรือถ้ารายได้น้อยกว่า 70,000 บาท แต่มีเงินฝากมากกว่า 500,000 บาทจะไม่ได้รับสิทธิเช่นกัน สำหรับคนที่ไม่ได้รับสิทธิดิจิตอลวอลเล็ตรัฐบาลจะออกโครงการ e-refund ให้สามารถลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา จากการซื้อสินค้าและบริการแทน ส่วนการใช้จ่ายนั้นใช้การต่อยอดจากแอปพลิเคชันเป๋าตัง และใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนตรวจสอบป้องกันการทุจริต โดยจ่ายเงินกันแบบ Face to Face จะใช้ได้กับร้านค้าที่อยู่อำเภอเดียวกับบัตรประชาชน เริ่มเปิดให้ใช้สิทธิในเดือนพฤษภาคม 2567 ใช้สิทธิครั้งแรกภายใน 6 เดือน และหากไม่ได้ใช้ สิทธิที่เหลืออยู่ก็จะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติ และเงินที่ถูกใช้และเข้าไปอยู่ในระบบแล้ว จะสามารถใช้จับจ่ายต่อได้จนถึงเดือนเมษายน 2570 เงินดิจิทัล 10,000 บาทใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้น ไม่สามารถใช้ซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ ไม่สามารถซื้อทองได้ หรือนำไปชำระหนี้ไม่ได้ รวมถึงไม่สามารถนำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์หรือเติมน้ำมันได้ ส่วนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ร้านค้าที่สามารถขึ้นเป็นเงินสดได้ จะต้องเป็นร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ